นะครับก็ นะครับเครื่องปริ้นหัวปริ้นออกมาแล้วมันเส้นขาดนะครับ นี่มันจะประมาณนี้นะครับ สีเหลืองขาดนะครับ ก็พอดี นะครับ ลองไขเปิดเครื่องมารุ่น Epson นะครับ วันนี้เจอแต่ Epson L3110 นะครับ เมื่อวาน Epson L3110 มาล้างหัวพิมพ์ก็เสร็จไปแล้วนะครับ วิธีการล้างหัวพิมพ์แบบละเอียดนะครับ แต่วันนี้หมึกมันขาดตอนเนาะแล้วก็หมึกมันหายไป เดี๋ยวเราลองมาดึงวิธีนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามัน ได้ไหมนะครับ ก็โดยการนะครับ เริ่มแรกถอดน็อต2ตัวนะครับ นี่นะครับ มีน็อตนะครับ มากดลงอีกหน่อย นะครับ นี่1ตัวนี่2ตัวนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ นะครับค้ำตัวนี้ไว้เลยนะครับ หาอะไรค้ำนะครับ ระวังหล่นนะครับ เดี๋ยวสายแพรตรงนี้ระวังสายแพรตรงนี้หลุดด้วยนะครับนี่ สายแพรนะ เดี๋ยวงานเข้าเนาะเราทำแบบไม่ให้มี งานเพิ่มนะครับทำใจเย็นนะครับ นี่นะครับ ก็ดูดน้ำหมึกนี่ก่อนนะครับ เนี่ยบางทีแกะมาน้ำหมึกมัน ไม่มีเลยนะครับเนี่ยเหลืองไม่ออกนี่เมื่อกี้ดูดเหลืองไปแล้วนึกขึ้นได้นะครับ ลองทำคลิปไว้เผื่อเพื่อนสมาชิกไว้ทำตามเนาะไว้ลองแก้ไขเบื้องต้นดูนะครับมาแล้วเดี๋ยวเราลองทำแล้วก็ลองปริ้นดูนะครับ ว่าหายไหมนะครับมาโอเคครับ อันนี้ช่างชินลองดูนะ ขออนุญาตใช้ปากนะครับ นี่ โอเคนะครับ น้ำหมึกเต็มแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเต็มน้ำหมึกมีห้องอยู่ในโอเคมาลุ้นกันนะครับ มาลองเทสกันว่าจะได้ไหม เนื่องจากเมื่อกี้นะครับที่ เราลองดึงน้ำหมึกแล้วก็ไม่ออกเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาอีกวิธีหนึ่งโดยการนี่เลยนะครับ ต้องใช้เครื่องตัวช่วยนะครับ น้ำยานะครับ ล้างหัวพิมพ์นะครับ ท่านใดที่มีเนาะก็ นะครับ เป็นแนวทางนะลองทำตามนะก็ดูด เข้ามาใส่สลิงนะครับ สักแค่นี้ ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ยกขึ้น นะครับ นี้ออกมาหมดเลยนะครับ ตอนนี้สี นะครับ ให้มันโล่งๆเลยนะครับ แล้วลอง ดันน้ำหมึกไปแช่ นะครับ นี่ตอนนี้น้ำหมึกอะไรก็ดูดมาเรียบร้อยแล้วเนาะเอาน้ำหมึกเนี่ยไปแช่นะครับ อย่างสีเหลืองนะครับ มันตันเนาะเราก็ใส่สีเหลืองนะครับนี่เสียบเข้าไปในนี้นะครับ ในรู นะครับรูมันจะมีรูแท่งๆอ่ะผม เอาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ มันจะมีรูเนาะพอดีผมมือเดียวก็เลยไม่ได้เสียบให้ดูนะครับ เอารูที่2นะก็เป็นสีเหลืองแล้วดูจากตลับมันนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วเราก็แช่นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับแหย่เข้าไปแช่นะครับ สัก ครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับแช่น้ำหมึกไว้นะครับ สักชั่วโมง นะครับ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก่อนจะประกอบนะ ก่อนจะใช้งานนะครับ ผมอยากให้ ใช้กระดาษเช็ดชู่นะซับนะครับ เป่า ให้มันแห้งนะเช็ดอย่าให้มัน นะครับ ให้มันแฉะนะ เดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ ก็คือเราต้องซับเราต้องเป่าลมนะครับ แล้วก็อย่าให้น้ำยานี่หกลงไปใน ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมา test กัน นี่ผมแช่ไปนะครับ1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวลองมา print test กันนะครับ <laughs> ครับทำบ่อยๆนะครับ นี่ก็ปิดฝานี่มีน็อต2ตัวนะใส่อย่าลืมใส่น็อต โอเคครับเรียบร้อยนะครับอ่ะลอง test นะครับลอง test ดูอันนี้กล้องเปิดอยู่หรือเปล่าโอเคนะครับลอง test นะครับวิธี test ก็อย่างที่แนะนำไปนะครับกดปุ่ม stop กดปุ่มบวกรอเครื่องขยับนิดนึง นะครับนี่เลยแล้วก็ปล่อยนะครับเอาลืมใส่กระดาษนะครับโทษที นะครับ โอเคถ้าใส่กระดาษไม่ทันนะครับเรากด รอมันแล้วกดนี่ทีหนึ่งนะครับโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ เช็คหัวพิมพ์ตรงนี้คือนะครับมาดูกันนะครับว่าเสร็จเรียบร้อยไหม นี่นะครับเรียบร้อยนะครับปริ้นสวยๆสีเหลืองออกแล้วนะครับตอนแรกปัญหาคือสีเหลืองไม่ออกสีอื่นดีนะครับก็ทำวิธีนี้นะครับได้เลยนะครับเบื้องต้นนะครับท่านใดที่ พอมีแนวทางนะครับก็ลองแก้ไขกันได้นะครับสวัสดีครับ นี่ช่างชินลาไปก่อนนะครับ สินค้าพวกน้ำยานะครับ กดสั่งที่ตะกร้าได้นะครับ ใช้ดีนะครับกับสายนะครับเขามีสายให้ด้วยนะครับ ก็สั่งซื้อนะต้องกดด้วยนะครับว่าเอาสายเอาตัว ล้างหัวพิมพ์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับฝากกดถูกใจนะครับปุ่มด้านข้างขวามือนะครับ สวัสดีครับ